เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ไอ ซี ที กับทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กันสองเบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้สองซิม แล้วทั้งโทรโพสต์ไลฟ์ฟรีไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน สองเบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้งสองซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก เอ ไอ เอส One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ เอ ไอ เอส One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา สี่ เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี ห้าร้อย เมกนาน เจ็ด วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก เอ ไอ เอส One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสาร วันนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็กลับมาอยู่ด้วยกันในวันหยุด ลองวีคเอนด์ วันนี้เป็นวันหยุดวันสุดท้ายแล้ว วันพรุ่งนี้กลับมาทำงานกันด้วยความสดชื่นนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ไปพักผ่อนในช่วงวันหยุดลองวีคเอนด์แล้วกลับมาลุยกันต่อในช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนกรกฎาคม ซึ่งถือว่ามีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายเลยให้เราได้ติดตามกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เรื่องของเทคโนโลยีที่ในแต่ละประเทศต้องบอกว่าช่วงครึ่งปีหลังมานี้ เดินหน้ากันในเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของเทคนะคะ ก็เป็นประเด็นที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในรายการเปิดโลกสื่อสารซึ่งคุณผู้ฟังสามารถรับฟังได้ผ่านทางช่องทางหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Channel นะคะ ที่ช่อง Telecomradio หรือว่าทาง SoundCloud Podbean รวมถึงที่ Spotify ด้วย อย่าลืมไปกด Follow ช่องนะคะ ที่ช่อง Telecomradio เช่นเดียวกัน รวมถึงที่แฟนเพจของเราค่ะ facebook dot com slash telecomradio วันนี้เริ่มต้นกันมาแน่นอนว่าช่วงวันหยุดในประเทศไทย สถานการณ์ทั่วไปนะคะก็ยังไม่มีความคืบหน้าที่เป็นประเด็นหลักๆมากนัก แต่ถ้ามองในภาพรวมของการขับเคลื่อนเทคโนโลยี ช่วงนี้เป็นการขับเคลื่อนเทคโนโลยีที่เกิดจากโควิดคุณผู้ฟัง ต้องบอกว่าเป็นเรื่องหลักเลยสำหรับเทคโนโลยีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าปี สองพันยี่สิบ นะคะ ที่มีอะไรเกิดขึ้นหลายๆอย่าง และมันก็นำพาอะไรหลายๆอย่างมาสู่ชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงนี้ต้องบอกว่าเศรษฐกิจทั่วโลกได้รับผลกระทบกันอย่างมาก หลายๆประเทศต้องปรับตัวและสิ่งที่นำมาใช้แน่นอนว่าต้องเป็นเทคโนโลยี ไทยเองก็เช่นเดียวกันนะคะ อยู่ในช่วงขาลงของเศรษฐกิจ หลายธุรกิจได้รับผลกระทบ เอส เอ็ม อี นี่ก็ไม่รู้ว่าจะเหลือรอดกันสักกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ใดๆก็ตามนี่อาจจะเป็นโอกาสสำหรับการปรับตัวของธุรกิจหลายๆธุรกิจ ตั้งแต่บริษัทขนาดใหญ่ ขนาดกลาง เอส เอ็ม อี ขนาดย่อมนะคะ ก็ต้องมีการค่อยๆปรับตัวกันไป ในด้านของเศรษฐกิจค่ะ สถาบันการเงินอย่างธนาคารอันนี้เราเห็นชัดเจน โดนมากันตั้งแต่ปีก่อนๆหน้านั้นแล้ว แล้วก็มีการปรับตัวที่ เรื่อยๆ มาเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดก็จะมีประเด็นของโครงการอินทนนท์ที่จะเป็นการทดลองนะคะ เป็นเรื่องของบล็อกเชน แล้วก็เงินดิจิตอลที่เป็นเงินบาทดิจิตอล ตอนนี้ยังอยู่ในแซนด์บ็อกซ์และอีกหลายๆโปรเจกต์เลยที่กำลังจะ เตรียมนำออกมาให้บริการนะคะ ในที่นี้เราพูดถึงเรื่องของการให้บริการของธนาคารในรูปแบบดิจิตอลมากขึ้น ถือว่าเป็น วิกฤตที่เข้ามาเร่งการพัฒนาให้เร็วขึ้นโดยการใช้ระบบเทคโนโลยีมาทำงานมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ทั้งประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ต้นทุนลดลง อย่างเช่นการปล่อยสินเชื่อคุณผู้ฟัง เราเคยคุยกันว่าเมื่อก่อนเนี่ย หรือว่ายุคปัจจุบันเวลาเราจะขอสินเชื่อ ต้องเตรียมเอกสารเยอะแยะมากมายนะคะ เราจะต้องไปที่สาขาจะต้องไปทำเรื่องนู่นนี่นั่นต่างๆ แต่ในอนาคต คนจะเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้นผ่านรูปแบบของการปล่อยสินเชื่อแบบดิจิตอลนะคะ ก็จะเป็นการปล่อยสินเชื่อที่สามารถเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆได้มากขึ้น แล้วก็ลดเรื่องของหนี้นอกระบบ เพราะว่าคนบางส่วนเนี่ยไม่สามารถขอสินเชื่อได้ ไม่สามารถกู้เงินธนาคารได้ เพราะว่าอาจจะไม่มีเครดิตอาจจะติดนู่นนี่นั่น แล้วใช้วิธีไปกู้นอกระบบนะคะ ก็จะมา เป็นประเด็นสังคมกันต่อไป ถ้ามีระบบดิจิตอลถ้าหากว่าสามารถกู้แบบดิจิตอลได้ อันนี้ก็ถ้าเข้าใจตามที่ระบบทั่วไปเขาทำกันก็คืออาจจะมีเรื่องของ เอ ไอ เข้ามา อาจจะมีเรื่องของบล็อกเชนเข้ามา ในการดำเนินงานหลังบ้านนะคะ ก็จะทำให้ระบบเนี่ยมันทำได้รวดเร็วมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ พวกของการซื้อตราสารการทำอะไรต่างๆเนี่ย เข้าใจว่าตอนนี้ ทางธนาคารพาณิชย์หลายๆแห่งอาจจะต้องมีการทดสอบทดลองการคุยกันข้ามธนาคารกันเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ และในที่นี้แน่นอนว่า Data เป็นเรื่องสำคัญ ถ้ามีการนำบล็อกเชนเข้ามาใช้ได้ต้องถือว่าเป็นอะไรที่พลิกโฉม วงการธนาคารของไทย แล้วก็อาจจะสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการต่างๆของประชาชนได้มากขึ้น ก็เป็นเรื่องที่อัปเดตนะคะ เป็นภาพรวมของธุรกิจธนาคารในประเทศไทยที่ พยายามจะนำเทคโนโลยีเข้ามาเป็นหนึ่งในการปรับตัวเป็นกลไกที่ขับเคลื่อนไม่ให้เกิดเป็น Digital Disruption นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆธุรกิจต้องปรับตัว ด้านอุตสาหกรรมอันนี้คงไม่ต้องพูดถึง เห็นชัดเจนเลยว่ามีการนำ ห้าจี เข้าไป ใช้งานในโซนของอุตสาหกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อี อี ซี หรือว่าเป็นที่อื่นๆก็ตาม ก็ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ภาคเอกชนนะ แล้วก็มีการร่วมไม้ร่วมมือกันไปนะคะ นี่ก็เป็นสภาพของอุตสาหกรรม ไอ ที ในประเทศไทยโดยภาพรวม วันพรุ่งนี้เปิดทำการมาเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างนะคะสำหรับ ไอ ที ในบ้านเรา ส่วน ไอ ที รอบโลกนะคะ ก็ต้องบอกว่าใกล้เข้ามาแล้วคุณผู้ฟัง ห้า สิงหาคมนะคะ ก็จะเป็นการเปิดงาน Samsung Unpacked ค่ะ เป็นการเปิดตัว Galaxy Unpacked นะคะ เป็นซีรีส์ทั้งโทรศัพท์มือถือ มี Galaxy Buds ที่เป็นหูฟัง มี Smart Watch เวอร์ชันใหม่นะคะ วันนี้ก็มีข่าวว่า เริ่มมีการเหมือนการ spoil คุณผู้ฟัง สำหรับใครที่รออยู่นะคะ ก็จะเห็นแล้วว่าปีนี้วันที่ ห้า ที่จะถึงนี้นะคะ ห้า สิงหาคมนี้จะมี ห้า อุปกรณ์ที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ล่าสุดค่ะมีเหมือนเป็น spoil เล็กๆนะคะ เกี่ยวกับตัวอุปกรณ์ให้เห็นภาพแบบวับวับแวมแวมนิดหน่อยนะ มีการปล่อย teaser ยั่วออกมาใครที่สนใจนะคะ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยววันที่ ห้า สิงหาคมก็ติดตามกันนะสำหรับใครที่รอไม่ไหวเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ในรายการอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นเรื่องของตัวอุปกรณ์ ส่วนเรื่องของ network คุณผู้ฟัง เรื่องของ Network นะคะก็มีการเดินหน้ากันต้องบอกว่าหลายๆประเทศเริ่ม kick off ตัวของ ห้าจี แล้วไทยเราก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการไปแล้วปีนี้เข้าใจว่าปลายปีน่าจะมีการประกาศพื้นที่การให้บริการ ห้าจี เพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเราจะอัปเดตไปด้วยกันส่วนที่เกาหลีใต้ซึ่งเป็นประเทศแรกๆเลยเนี่ยที่ใช้ ห้าจี นะคะก็มีการเร่งเปิดให้บริการ ห้าจี ทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะที่ คาดว่าจะ ขยายโครงข่ายเสร็จสิ้นเนี่ยน่าจะปีหน้าทั้งทุกค่ายเลยนะคะก็อาจจะต้องมาดูกันเกี่ยวกับเรื่องของอ่าปัญหาหรือว่าอุปสรรคว่าเอ๊ะการวางโครงข่ายที่แนวรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยเป็นยังไงนะคะก็ อาจจะมี การติดตั้งเพิ่มเติมและในตัวของอ่าที่เป็น ข้อตกลงทางด้านดิจิตอลที่เขาตกลงกันก็คือ เอ่อถ้าเป็นการให้บริการ ห้าจี คุณผู้ฟัง มาตรฐานความเร็วของอินเทอร์เน็ตอันนี้เราพูดถึงในแง่ของการใช้งานของประชาชนนะคะเขาบอกว่ามาตรฐานความเร็วจะต้องได้หนึ่งกิกะบิตต่อวินาทีตลอดเส้นทางการเดินรถเลยทีเดียวก็เดี๋ยวต้องมาติดตามกันนะคะว่ามาหนักขนาดนี้จะสามารถที่จะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะอันนี้ก็ถือว่าเป็น ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะค่อนข้างน่าสนใจกับ นวัตกรรมแล้วก็วิธีการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆนอกจากเรื่องของ ห้าจี ที่ยังเดินหน้าการ วางโครงข่ายขยายโครงข่ายให้ครอบคลุม ทั่วทุกที่ทั่วประเทศแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังเกาหลีใต้ยังเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ริเริ่มเริ่มการพัฒนา หกจี นะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันว่า ทางเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะพัฒนา หกจี ต่อยอดออกมาจาก ห้าจี ยังไงแล้วก็ประมาณปีไหนถึงจะได้ใช้งานกันนะคะรวมถึงอัปเดตเรื่องของ Garmin ด้วยที่มีข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่บอกว่าตอนสัปดาห์ที่แล้วมีระบบล่มนะคะตอนนี้แก้ไขมาแล้วแล้วข้อมูลหายหรือเปล่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังรวมถึงเรื่องราวอื่นๆติดตามกันได้ในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน สองเบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ สอง ซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ ฟรีไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน สองเบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง สอง ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก เอ ไอ เอส One Two Call
อยู่ที่ทำงานเป็นน้องใหม่
อยู่บ้านเป็นเซียนหุ้น
อยู่มหาลัยอ่ะเป็นเฟรชชี่
อยู่บ้านเป็น ซี อี โอ ส่งสินค้าไทยไปอินเตอร์
อยู่ออฟฟิศเป็นเลขา
อยู่บ้านเป็นแชมป์กีตาร์ระดับโลก เพราะเน็ตบ้านที่ดีที่สุดจะพาศักยภาพคุณไปให้สุดกับ เอ ไอ เอส Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เร็ว แรง เหนือใคร พร้อม เอ ไอ เอส Playbox ช่องดังระดับโลกที่สุดของเน็ตบ้าน เอ ไอ เอส Fiber โทร หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
กลับมาคุยกันต่อค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในเรื่องราวที่เราได้เตรียมเอาไว้ให้คุณผู้ฟังในวันนี้ มาอัปเดตเรื่องของ Garmin กันสักเล็กน้อยนะคะสำหรับใครที่ประสบปัญหาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่มีการปิดบริการทั้งหมดไปนะคะ วันนี้ก็มีอัปเดตว่าเริ่มเปิดบริการออนไลน์กลับขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับใครที่ใช้ตัวอุปกรณ์ของ Garmin ก็อาจจะได้รับการแจ้งเตือนมาด้วยนะก็ติดตามกันนะคะส่วนเรื่องของ ปัญหาที่ก่อนหน้านั้นมีการลือกันว่าเอ๊ะเกิดจากมัลแวร์เรียกค่าไถ่หรือเปล่านะคะอันนี้ Garmin ยืนยันว่าเซิร์ฟเวอร์ดับครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของมัลแวร์เรียกค่าไถ่แต่อย่างใด ใครที่ใช้อุปกรณ์ของ Garmin นะคะก็ไปเช็คดูได้นะเพราะเขาบอกว่าข้อมูลไม่ได้สูญหายไปนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นใหญ่สำหรับการใช้งานอุปกรณ์ในยุคปัจจุบันนะเพราะว่าตอนนี้อะไรอะไรก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็นแกดเจิตอัจฉริยะกันหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สมาร์ทวอชเรื่องของ Fitbit เรื่องอุปกรณ์อะไรต่างๆ Navigation พวกนี้ก็ถือว่าเป็นความจำเป็นในการใช้ชีวิตของเราในยุคนี้เหมือนกัน พูดถึงเรื่องของอุปกรณ์พวก wearable นะคะช่วงนี้ก็จะมีหลายๆตัวที่ออกมาแล้วก็เป็น การเน้นแบบสายสุขภาพนะคะ อย่างตัวของ Smart Watch ไม่ว่าจะเป็น Apple Watch อ่า เป็น Galaxy Watch เป็น Fitbit เป็นอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งเป็นสายรัดข้อมืออัจฉริยะ หลายๆคนก็หามาสวมใส่กันมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นพวกของสายสุขภาพ เพราะว่ามันจะมีความสามารถในการวัดอัตราการเต้นของหัวใจการเรคคอร์ดเรื่องของการออกกำลังกายต่างๆ แล้วตอนนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ คนส่วนใหญ่เลือกนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางตัวที่ เป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่สามารถจะระบุอาการของโควิด สิบเก้า ในระยะเริ่มต้นได้ล่วงหน้า สาม วันก่อนที่ผู้ป่วยจะรู้ตัวด้วย อุปกรณ์นี้เป็นการทดสอบนะคะที่มหาวิทยาลัย West Virginia University ค่ะที่สหรัฐอเมริกา เป็น แหวนเขาเรียกว่าเป็น Oura Ring นะคะ เป็นลักษณะแหวนที่ สวมอยู่บนนิ้วของเรา แล้วก็ เป็น อุปกรณ์เขาเรียกว่าเป็นเครื่องประดับดีกว่า ที่เราใส่ในขณะใช้ชีวิตประจำวันออกกำลังกายตลอดไปจนถึงการนอน นะคะ แหวนวงนี้ก็จะทำการส่งข้อมูลที่รวบรวมได้ไปยังแอปพลิเคชัน แล้วเขาจะทำการประเมินการทำกิจกรรมต่างๆของผู้ใช้ด้วยระบบของ เอ ไอ นะคะ จะทำการประมวลผลและวิเคราะห์อาการเริ่มต้นของโควิด สิบเก้า อย่างเช่น มีอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นหรือเปล่า มีอัตราการหายใจมีปัญหาไหมนะคะ ก็จะมีการเก็บเรื่องของ record พวกนี้เอาไว้แล้ว เอ ไอ ก็จะไปประมวลผลนั่นเอง ซึ่งการทดสอบนี้นะคะ ก็เป็นการทดสอบแบบเฉพาะกลุ่มนะ คุณผู้ฟังอันนี้ต้องบอกก่อนแต่จากการ ทดสอบเนี่ยมีอัตราความสำเร็จมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่เราเคยคุยกันมาแล้วก่อนหน้านี้ถ้าจะจำกันได้เกี่ยวกับเรื่องที่สมาคมบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ที่เขาจะสั่งซื้อแหวนนะคะ ตัวนี้แหละ Oura Ring เนี่ยให้ผู้เล่นนะคะไว้ใส่เพื่อจะได้ตรวจพบ อาการของโควิด สิบเก้า โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็จะเป็นตัวแหวนตัวเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ใหม่ที่ถูกคิดค้นมา จากพื้นฐานเทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยกันในยุคปัจจุบันนี้อยู่แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าของนวัตกรรมของเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ที่อาจจะมีประโยชน์ต่อมนุษย์ในอนาคตก็เป็นได้นะคุณผู้ฟังนะคะ เป็นการรายงานข่าวจากทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทยค่ะ ก็เป็นเรื่องคร่าวๆที่หยิบยกมาพูดคุยกันนะคะ แต่ว่า เรื่องของ การตรวจจับเรื่องของความน่าเชื่อถือเรื่องของความแม่นยำยังต้องพิสูจน์กันต่อไปแต่ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับอุปกรณ์ที่เป็น wearable ไม่ต้องมีการมา set up อะไรทั้งนั้นนะก็ถือว่าใส่แล้วก็เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันแล้วก็ทำการเก็บสถิติ วิเคราะห์เรื่องของ โรคภัยของเราได้นะคะก็เป็นอุปกรณ์ที่คาดว่าน่าจะเห็นกันมากขึ้นในอนาคตนั่นเอง เอาล่ะทีนี้เรามาคุยกันต่อเรื่องของ หกจี กันบ้าง หกจี เราพูดให้เป็นความคืบหน้านะคะก็ฟังไว้เพื่อทราบคุณผู้ฟังเพราะว่า หกจี เนี่ยกว่าที่จะมานะคะ Samsung คาดการเอาไว้ว่าน่าจะพร้อมให้บริการอย่างเป็นทางการจริงๆเนี่ย สองพันสามสิบ อีกสิบปีแต่น่าจะเห็นความชัดเจนของตัว หกจี เนี่ยในปี สองพันยี่สิบแปด ก็จะเป็น เรื่องที่เราอาจจะค่อยๆมาทำความเข้าใจทำความรู้จักกันนะเพราะว่า เรื่องของนวัตกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเราอยู่กับวิวัฒนาการอยู่กับยุคสมัยมาดิฉันเนี่ยเริ่มตั้งแต่น่าจะยุค สองจี นะคะตอนนี้มาถึง ห้าจี แล้วเนี่ยเราจะเห็นพัฒนาการทางเทคนิค เรื่องของการก้าวเข้าสู่แต่ละเจเนอเรชันระยะมันจะสั้นลงคุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมว่าจาก สองจี มา สามจี เนี่ยมันกว่าจะเปลี่ยนผ่านค่อนข้างนานแล้วไทยก็นานกว่าชาวบ้านเขาเป็นอีกสิบปีแต่พอ สามจี มา สี่จี แป๊บเดียวนะคะไม่นานแล้ว สี่จี มา ห้าจี ก็ ใช้เวลาสั้นกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่เราจะ อยู่กับ ห้าจี แบบเต็มรูปแบบที่เป็น stand alone เนี่ย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าไม่มีอะไรเข้ามาเป็นอุปสรรคเหมือนปีนี้อีกนะคุณผู้ฟัง เราอาจจะได้ใช้ ห้าจี กันอย่างเต็มที่เต็มความสามารถเต็มประสิทธิภาพของเขาก็จะประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีนั้นเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะเป็น Machine to Machine การสื่อสารระหว่างอุปกรณ์กับอุปกรณ์ รถยนต์ไร้คนขับในเมืองไทยอาจจะไม่เห็นแต่ว่าต่างประเทศจะเริ่มเห็นแล้วอย่างแน่นอนนะคะเคยไปดูเป็น เหมือนโมเดลที่ดูไบนะคะที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่เขาบอกว่าภายใน ไม่เกินสิบปีนี้เขาจะเปลี่ยนดูไบให้กลายเป็นเมืองอัจฉริยะแบบสมบูรณ์แบบ การเปลี่ยนแปลงของเขาเป็นยังไงคุณผู้ฟังลองนึกภาพหนังวิทยาศาสตร์หนังไซไฟที่ รถเนี่ย ไม่ใช่รถที่เราคุ้นเคยอีกต่อไปแต่จะเป็นอากาศยานที่ลอยอยู่บนฟ้านะคะแล้วก็ตึกเนี่ยมันจะมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมันจะมีความไฮเทคมากขึ้น ทั้งหมดนี้ ดูไบเขากำลัง โฟกัสไปที่จุดนั้นที่จะไปให้ถึงนะคะก็ถือว่าเป็น พัฒนาการเป็นเป้าหมายของ กลุ่มประเทศแถบตะวันออกกลางที่บอกว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ติดตามเรื่องของความคืบหน้าด้านเทคโนโลยีของประเทศฝั่งนั้นสักเท่าไหร่แต่ ในความเป็นจริงแล้วเขาก็เดินหน้าขับเคลื่อนไปของเขาเรื่อยๆแล้วที่สำคัญ การที่จะไปถึงจุดนั้นได้โดยส่วนตัวคิดว่าเรื่องของเงินทุนไม่น่ามีปัญหานะคะแต่ว่า เทคโนโลยีที่เป็นเทรนด์ทั่วโลกเนี่ยมันก็ต้องไปในทิศทางเดียวกันคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นเรื่องของ หกจี นะคะที่เขาบอกว่า จะเร็วกว่า ห้าจี ห้าสิบ เท่า ห้าจี เราพูดถึงสปีดของอินเทอร์เน็ตที่ระดับกิกะบิตต่อวินาทีแต่ หกจี จะพาไปที่ หนึ่ง เทราบิตต่อวินาที ค่า latency ที่ ห้าจี ว่าต่ำแล้วเนี่ย หกจี เขาว่าจะต่ำขึ้นต่ำมากกว่า ห้าจี ด้วยแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่า อีกรายงานฉบับหนึ่งของต่างประเทศก็บอกว่า หกจี จะมาเมื่อ วิวัฒนาการของ เอ ไอ เกิดขึ้นใน ยุคที่สองก็คือ เอ ไอ สามารถเรียนรู้และตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะถึงเวลานั้นเราก็คงจะได้เห็นอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นอย่างแน่นอน นี่คือช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับใครที่ติดตามความคืบหน้าของเทคโนโลยีโดยภาพรวมทั่วโลกนะคะก็จะเห็นว่าแต่ละประเทศก็จะมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่แตกต่างกันออกไปในขณะเดียวกันก็มองไปถึงยุคสมัยแห่งอนาคตแล้วด้วยแล้วโดยที่เราก็อาจจะไม่คาดคิดว่ามันอาจจะมาเร็วกว่าที่หลายๆคนคาดการไว้เช่นเดียวกันทั้งหมดนี้นะคะรับฟังไว้เป็นข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาในการปรับตัวของแต่ละท่านเพราะโควิดดูท่าจะอยู่กับเราอีกนานนะคะพอโควิดอยู่กับเราอีกนานเนี่ย วิถีชีวิตของเราก็ต้องเปลี่ยนปรับไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันอย่างเรื่องของ work from home อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่บริษัทหลายๆบริษัทโดยเฉพาะบริษัท ไอ ที อย่าง Google เนี่ยนะคะเขาก็ขยายเวลาให้พนักงานทำงาน work from home ได้จนถึงมิถุนายนปีหน้าเลยเพราะว่าสถานการณ์โควิดที่สหรัฐอเมริกาก็ยังไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้น เรื่องของสุขภาพก็สำคัญนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยกลับมาก็พักผ่อนให้เพียงพอวันพรุ่งนี้กลับมาทำงานพร้อมกันเป็นการส่งท้ายเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็หวังว่าจะกลับมาด้วยความสดใสและสุขภาพแข็งแรง วันนี้เวลาหมดแล้วดิฉันต้องลาทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน สองเบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ สองซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ ฟรีไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน สองเบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง สองซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก เอ ไอ เอส One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ เอ ไอ เอส One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา สี่ เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี ห้าร้อย เมกนาน เจ็ด วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก เอ ไอ เอส One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ